สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะในช่อง YouTube ของเรานะฮะช่อง Antonio Attorney นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการเงิน และก็ความฉลาดในการจัดการหนี้นะครับ มีใครเคยคิดบ้างไหมครับว่าหนี้มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ หลายคนบอกว่าไม่เคยคิดแต่รู้สึกมานานแล้วนะฮะว่าหนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของเรานะฮะถ้าคุณนะฮะเป็นคนหนึ่งนะฮะที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้วันนี้เรามีคำตอบให้กับคุณนะ หนี้นะครับเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องเจอต้องเผชิญเจอปัญหาในชีวิตแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการกู้เงินมาปิดหนี้ดีหรือไม่ดี ควรทำหรือไม่ควรทำและถ้าทำควรทำแบบไหนนะครับการกู้เงินมาปิดหนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าแบบไหนควรทำและแบบไหนไม่ควรทำวิธีการแก้ปัญหาหนี้ที่ดีที่สุดคืออะไรไหม ต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจถึงประเภทของหนี้แต่ละอย่างที่คุณมีอยู่ จากนั้นเนี่ยนะครับคุณจะได้เห็นชัดว่าคุณควรจะต้องทำอะไรต่อ นะครับต้องบอกก่อนว่าการกู้เงินเพื่อมาปิดหนี้นั้นไม่ได้ไม่ดีนะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าดีด้วยนะมันต้องเลือกอย่างที่บอกว่ามันต้องเลือก แต่เราควรให้ความสำคัญกับรายละเอียดของหนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างเช่นหนี้ในระบบของธนาคารหรือหนี้นอกระบบนะก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าควรจะเลือกวิธีกู้เงินมาปิดหนี้แบบไหนนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะก็อย่างที่บอกนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเรื่องปิดหนี้แบบไหนกู้เงินมาปิดหนี้แบบไหนดีไม่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาสาระที่ผมเอามานะครับก็เป็นเอาเนื้อหามาสาระมาจาก Daily News นะครับเป็นหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับเป็นเว็บไซต์นะฮะ dailynews.co.th นะครับ ก็ ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับบอกว่าอ่านสักนิดนะฮะเพื่อนๆก็ไม่ต้องอ่านฟังสักนิดนะฮะกู้มาปิดหนี้ แบบไหนควรทำแบบไหนไม่ควรทำ มีวิธีการแก้ปัญหาหนี้อย่างไรนะครับ นะต้องบอกว่า ก็เป็นข้อคิดนะแล้วผมจะสอดแทรกเนี่ย คอมเมนต์ส่วนตัวเข้าไปนะ เริ่มกันเลย หลายคนนะฮะที่มีปัญหาหนี้มักจะเลือกทางที่ผิดบางคนเนี่ยนะครับถึงขั้นกู้หนี้นอกระบบมาปิดหนี้ในระบบเพียงเพราะนะไม่อยากให้ประวัติการชำระหนี้เสียไปหรือไปเป็นข้อมูลที่โชว์ในเครดิตบูโรว่าจ่ายหนี้ไม่ตรงจึงทำให้หนี้นอกระบบกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมาอีกมากเพราะดอกเบี้ยที่หนี้นอกระบบคิดเนี่ยมันแพงกว่าหนี้ในระบบมาก และหากคุณหมุนเงินไม่ทันกับการจ่ายหนี้นอกระบบ ก็จะเกิดผลเสียตามมาหลายครั้งที่เขาเรียกว่า ลาโลก <laughs> ฆ่าตัวตายเพราะหนี้นอกระบบมากกว่าหนี้ในระบบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ฉลาดเลยนะถ้าเกิดคุณเอาเงินกู้นอกระบบไปปิดหนี้ในระบบเพราะว่าเงินกู้นอกระบบ1ทั้งโหดดอกเบี้ยแพงมีการทวงหนี้แบบไม่ถูกกฎหมาย นะเพื่อป้องกันคือเขาเรียกไงเพื่อไม่อยากให้ตัวเองมีประวัติเสียแน่ผมอยากจะบอกว่าลองคิดกันยาวๆวิธีการแก้หนี้หลักการอันดับแรกผมแนะนำคุณคิดกันยาวๆคิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่มันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อพิจารณาถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นจากการแก้ปัญหาของคุณด้วย นะ อันนี้เตือนไว้เลยนะครับ ต่อมานะฮะในเนื้อหาในเว็บไซต์ในบทความบอกว่าการกู้ไปปลดหนี้นั้นใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปแต่เราควรกลับมาดูก่อนว่าหนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นหนี้อะไรบ้างนะเป็นหนี้ในระบบนอกระบบนะก่อนตัดสินใจว่าจะกู้ไปปิดหนี้แบบไหน และแบบไหนดีและแบบไหนไม่ควรทำอันดับแรกเลยกู้ไปปิดหนี้นะแบบที่ดีคือกู้แบบฉลาดคือ เอาหนี้ที่มีดอกเบี้ยต่ำไปปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงนะเช่นคุณเป็นหนี้นอกระบบกู้เงินในระบบไปปิดหนี้อันนี้ฉลาดแต่ถ้าเกิดเป็นหนี้ในระบบดันเอาเงินนอกระบบมาปิดอันนี้ขออนุญาตไม่ฉลาดจะใช้คำว่าโง่ก็มันแรงไปใช้คำว่าไม่ฉลาดแล้วกัน นะครับต่อมานะครับบอกว่ากู้ไปปิดหนี้แบบที่ไม่ควรทำนะคือกู้มาโปะหนี้บัตรเครดิตนะเพื่อให้มีการใช้วงเงินหมุนเวียนได้ต่อกู้มาจ่ายหนี้เพราะไม่อยากเสียเครดิตนะแม้ว่าความจริงจะจ่ายไม่ไหวแล้วแต่เราไปเอาเงินคนอื่นมาปิดเพื่อให้มันหมุนต่อเพราะกลัวเครดิตบูโรเสียนะอันนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ผิดพลาดผมมักจะบอกเสมอว่าอย่ากู้หนี้มาปิดหนี้นะอย่ากินน้ำเค็มผมใช้คำนี้เสมอผมจะเตือนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายอย่ากินน้ำเค็มนะผมเปรียบเสมือนหนี้เป็นน้ำเค็มน้ำเค็มใครเคยไปเด็กๆมักจะไปเคยไปลงเล่นน้ำทะเลถูกไหมถ้าคุณกินน้ำทะเลอ่ะมันเค็มคุณกินแป๊บเดียวคุณก็จะหิวน้ำอีกแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณกินน้ำจืดที่มันไม่ใช่น้ำเค็มเนี่ยคุณกินปุ๊บคุณจะหยุดคุณจะไม่กระหายน้ำไม่หิวน้ำผมเปรียบเสมือนหนี้เนี่ยนะฮะคือน้ำเค็มยิ่งคุณกินมันก็ยิ่งเค็มคุณก็ต้องกินไปเรื่อยๆ <laughs> จนสุดท้ายไตพังไตวายตายไปเลยถ้าคุณอยากหยุดการกินน้ำเค็มคือการกู้หนี้คุณต้องกินน้ำจืดฮะหลายคนเอ้าเราจะทำยังไงก็เราเป็นหนี้เป็นหนี้ก็ให้มันเป็นไป ตั้งสติรอให้เวลาการชำระหนี้มันผ่านไปสิพรุ่งนี้คุณต้องจ่ายหนี้ลองดูซิว่าคุณไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดหมุนหนี้หยุดกินน้ำเค็มนะครับในเว็บไซต์ของ Daily News เขาบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาหนี้เนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นคุณต้องเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อขอลดดอกเบี้ยพักเงินต้นข้อ2ดูมาตรการช่วยเหลือต่างๆที่ธนาคารเขามี แต่2ข้อนี้มันพูดไปมันก็เหมือนกับพูดดูเท่พูดดูดีนะแต่ในแง่ความเป็นจริงหลายคนบอกว่าก็กูเจรจากับมันแล้วอ่ะมันไม่ให้สักทีอ่ะ <laughs> ขออะไรมันก็ไม่ให้นะจะเจรจาอะไรกับมันล่ะจะขอลดดอกเบี้ยพักเงินต้นแปลงหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้นะหรือบางคนว่าจะขอเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้นะที่แบงก์ชาติเขาเปิดขึ้นมาก็เขาเรียกว่าเจ้าหนี้บางรายมันก็ไม่เข้า มันไม่เข้าเงื่อนไขเข้าไม่ได้ นะผมเลยต้องบอกว่าวิธีการแก้หนี้ของผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ตั้งสติก่อน สิ่งที่คุณกำลังจะแก้หนี้แต่ละอย่างที่คุณคิดออกอย่างนี้กันสิ่งที่คุณแก้หนี้แล้วคุณคิดออกลองเขาเรียกว่า simulate ดูก่อนว่าอ่ะโอเคเฮ้ยถ้าเราแก้ไขด้วยวิธีการนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะแก้ด้วยวิธีการอะไรนะแต่ผมแค่บอกว่าสมมติคุณคิดวิธีการนี้ออกคุณอ่ะจะแก้ไขด้วยวิธีการนี้อ่ะพอเราแก้แบบนี้เสร็จเราทำแบบนี้เสร็จแล้วมันจะเกิดผลกระทบอะไรต่อแล้วมันจะเป็นยังไงต่อต้องคิดต่อเนื่องไปด้วยนะต้องคิดต่อเนื่องไปด้วยทีนี้หลายคนบอกเอ้าแล้วงี้อยู่เฉยๆดีกว่าอ่ะผมแนะนำแบบนั้นคุณเป็นหนี้เขาต้องจ่ายทุกสิ้นเดือนนะอีก4วันจะสิ้นเดือนละนะจะทำไงดี จะทำไงดีนะก็ต้องบอกว่า ลองหยุดไม่จ่ายดูสิ จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะคุณลองคิดดูถ้าคุณหยุดคุณไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้น 1คุณอาจจะโดนฟ้องอ่ะโดนฟ้องแล้วเป็นยังไงต่อคุณอาจจะโดนพิพากษาให้แพ้คุณต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษาวิธีการก่อนจะโดนฟ้องก่อนจะโดนพิพากษาเราแก้ไขอะไรได้บ้างไหม <laughs> นะทำตัวเบาๆได้ไหม เช่นผมก็ไม่อยากจะพูดแต่ก็พูดไปแล้วนะมีทรัพย์สินอะไรไหมถ้ามีเอาออกไปให้หมด <laughs> ถ้าไม่มีไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะอันนี้แค่ guideline แต่ถ้าอยากรู้ลึกๆนะวิธีการแก้หนี้แบบลึกๆ hardcore นะสาย dark หรืออะไรก็ตาม LINE @Antonio ไลน์มาคุยกับผมได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากคุยกันแบบลึกๆโอนสตางค์เข้ามาแล้วกัน <laughs> add ไลน์เข้าไปแล้วเดี๋ยวเห็นเนื้อหาสาระว่าจะต้องทำไงบ้างต้องบอกกันเลยครับว่าเวลานะครับที่เราไม่มีทางออกในการจ่ายหนี้เราจะมักนึกถึงเรื่องการกู้เงินมาโปะหนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเอาตัวรอดเป็นงวดๆไปเอาตัวรอดเป็นวันๆไปซึ่งถ้าเราไม่คิดให้รอบคอบวางแผนไม่ดี อาจจะเพิ่มภาระหนี้ให้มากกว่าเดิมและคุณก็จะเพิ่มปัญหาชีวิตคุณเพิ่มเข้าไปอีกดังนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่คุณคิดจะกู้หนี้นะมาโปะหนี้นะผมบอกกันว่าคิดให้ดีๆนะคิดให้ดีๆนะก็วันนี้ข้อมูลดีๆเอามาจาก Daily News นะครับ